สวัสดีครับผมนะครับลูกค้าจากจังหวัดปราจีนนะครับคือวันนี้รถของเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องตู้แอร์หลังมีปัญหานะครับ เราก็ได้ปรึกษากับทีมงานของทางเซลล์นะฮะแล้วก็ทางบริษัท PHB นะครับทางบริษัทก็ได้ประสานงาน service หลังการขายเราดีมากครับติดต่อไปใช้เวลาครึ่งวันครับรถสไลด์มารับตอนเย็น
จากที่ลูกค้านำรถมา service ที่เรา เนื่องจากแอร์หลังไม่เย็น ทางเราได้ทำการตรวจเช็คอย่างละเอียด ก็ได้เจอปัญหา blower ตู้แอร์หลังไม่ทำงาน เราจึงทำการเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ และตอนนี้กลับมาใช้ได้ 100% เหมือนเดิม ขอให้ลูกค้ามั่นใจใน PHB ซื้อรถกับราชาไม่กำพร้าแน่นอน
ต้องขอขอบคุณทางบริษัทมากครับผมที่ดูแลเราทุกอย่างครับรถเรามีปัญหาไม่เคยทอดทิ้งครับผมแล้วก็ดูแลไปรับไปส่งถึงบ้านตลอดเลยครับผม เชิญชวนนะครับผู้ที่จะออกรถไม่ว่าจะเป็น Alphard หรือ Vellfire นะครับ PHB ครับผมที่นี่เป็น King of Alphard และ Vellfire ครับ ผมนำรถไปซ่อมที่ PHB นะครับทำตังตกไป 4,000 บาทนะครับทางเซลล์ครับได้นำเงินมาคืนครับไม่ต้องห่วงเรื่องทรัพย์สินที่มีค่าในรถนะครับทาง PHB เขาดูแลเต็มที่ครับผม